สวัสดีครับ ผมอาจารย์นรินทร์วังคำวันนี้จะมาสาธิตการต่อวงจรไฮดรอลิกไฟฟ้า โดยใช้รีเลย์ครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อวงจรก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งเป็นอุปกรณ์ของวงจรกำลัง ประกอบไปด้วย หนึ่ง กระบอกสูบทำงานสองทิศทางจำนวนหนึ่งกระบอกสูบคือตัวนี้ครับ สอง วาล์วควบคุมทิศทางแบบ single solenoid เราใช้เป็นวาล์วสี่ทับสองนะครับ ก็คือตัวนี้ สาม ชุดต้นกำลังก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ แต่เวลาเราใช้งานเราจะใช้ที่รูด้านข้างของชุดฝึก สี่ สายน้ำมันไฮดรอลิกครับ ก็คือตัวนี้ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวงจรควบคุมก็จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง หม้อแปลง สอง สวิตช์ปุ่มกด สาม รีเลย์ สี่ ลิมิตสวิตช์ และ ห้า สายไฟที่ใช้ในการต่อวงจร ต่อไปเป็นขั้นตอนการต่อวงจร ซึ่งการต่อวงจรเราจะแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกเป็นการต่อวงจรกำลัง ซึ่งวงจรกำลังที่เราจะต่อนั้นมีขั้นตอนการต่อดังนี้ หนึ่ง จากใบงาน ระบุไว้ว่า รู P จากชุดต้นกำลัง นะครับ รู P ก็คือสามรูด้านข้างแผงฝึกนะครับ รู P ก็คือสามรูด้านบนส่วนรูด้านล่างจะเป็นรูรู T นะครับ เอาไว้ต่อกับถัง ในวงจรกำหนดไว้ว่า รู P จากชุดต้นกำลัง ก็คือจุดนี้นะครับ ไล่ตามวงจร ต่อเข้ารู P ของวาล์ว สี่ทับสอง แบบ single solenoid ก็คือตัวนี้ รูที่วาล์วมีอยู่สี่รูครับ รูใดคือรู P นั้นให้เราสังเกตที่ตรงบริเวณรูน้ำมันได้เลยครับ จะมีบอกไว้เลยว่าอันไหนคือรู P อันไหนคือรู A รู B หรือรู T นะครับ ซึ่งจากที่ผมสังเกตดูนั้นรู P คือรูนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลย ต่อเข้าไปเลย เราก็จะได้รู จุดที่หนึ่ง หลังจากนั้นในวงจรนะครับ รู P เนี่ยจะต่ออยู่กับ รู T ครับ ก็คือเอาไว้ต่อกับถัง ผมก็จะต่อ รู T ที่วาล์วนะครับ ในวงจรกำหนดไว้ว่ารูทีจากวาล์วให้ต่อกลับไปยังถังน้ำมัน ก็คือรูทีของชุดต้นกำลัง ก็คือสามรูนี้นะครับ ต่อรูไหนก็ได้ ตอนนี้ผมต่อเป็นรูด้านล่างสุด ก็จะได้สองจุดละ จุดที่สาม รู A ของวาล์วตัวนี้ครับ ในวงจรระบุไว้ว่า รู A นะครับ รู A อยู่ตรงไหนเราก็ไล่หาได้เลย ในวงจรให้ต่อไปยังกระบอกสูบก็คือตัวนี้ นะครับ มีรูทางซ้ายนะทางซ้ายฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ทางขวา ในใบงานกำหนดให้เข้าฝั่ง รูขวาของกระบอกสูบนะครับ ก็คือฝั่งนี้ ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรูที่เหลือที่วาล์วนะครับ ก็จะต่อเข้าไปที่กระบอกสูบอีกหนึ่งรูเลย อันนี้คือการต่อวงจรกำลังครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นการต่อวงจรควบคุมนะครับ หรือวงจรไฟฟ้า ก็จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการต่อไฟที่ขั้วสีแดงนะก็คือขั้วบวก จากหม้อแปลงนะครับ ต่อมารอไว้ที่แถบสีแดงของกล่องสวิตช์ได้เลย ส่วนขั้วสีน้ำเงินที่หม้อแปลงก็คือจุดนี้ นะครับ เราก็ต่อมันเป็นขั้วลบนะครับ เราก็ต่อมาที่กล่องสวิตช์ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวเวลาที่เราจะทำการต่อวงจรคือเริ่มต้นจากการต่อแหล่งจ่ายไฟนั้น เราจะมาเริ่มต้นจากการ ต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเวลาที่เราจะต่อมาที่ขั้วลบ เราก็ต่อมาที่จุดสีน้ำเงินนี้ได้เลย ในวงจรจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ลายด้วยกัน ลายที่หนึ่งเริ่มต้น จากการต่อไฟจากแหล่งจ่ายก็คือจุดนี้ นะครับ ในใบงานกำหนดให้ต่อไปที่สวิตช์ เอส หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นแบบ push button สวิตช์ บนกล่องสวิตช์ของเราจะมีอยู่สามตัว ตัวบนสุดเป็นแบบล็อกตำแหน่งครับ เป็นแบบ detent switch นะครับ ส่วนสองตัวถัดมาครับ สองตัวด้านล่างนี้ อันนี้จะเป็น push button switch นะครับ ซึ่งเราเลือกใช้ได้เลยครับ จะใช้ตัวไหน ผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ ซึ่งหน้าสัมผัสจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกนะครับ สองคู่แรกนี้จะเป็นแบบหน้าสัมผัสปกติเปิด สองคู่ถัดมาตรงนี้ อันนี้จะเป็นหน้าสัมผัสแบบปกติปิด ส่วนคู่ท้ายสุด อันนี้จะเป็นคู่หลอดไฟของสวิตช์ตัวนี้ นะครับในใบงานกำหนดให้เป็นแบบหน้าสัมผัสปกติเปิดนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะใช้คู่ที่หนึ่งหรือสองก็ได้ ผมเลือกใช้เป็นคู่แรกนะครับ ขั้วด้านบนเป็นขั้วสาม ขั้วด้านล่างเป็นขั้วสี่ ในใบงานกำหนดให้ต่อเข้าขั้วหมายเลขสามครับ ด้านบน อันนี้เป็นขั้วสี่นะครับ ในใบงานก็เป็นขั้วสี่เหมือนกัน ออกขั้วหมายเลขสี่ของสวิตช์ นะครับแล้วต่อไปยัง limit switch เอส หนึ่งจุดสาม limit switch จะอยู่ในวงจรกำลังนะครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนั้นได้ติดตั้งไว้ที่บริเวณ ที่กระบอกสูบสามารถเคลื่อนที่ไปโดนได้นะครับ ตัดภาพไปดูนะครับ ก็คือตัวนู้นครับ limit switch ตอนนี้จะมีสายไฟอยู่ทั้งหมด สองคู่ด้วยกันก็คือคู่สีแดงกับคู่สีน้ำเงิน นะครับถ้าในใบงานกำหนดให้ limit switch ใช้เป็นหน้าสัมผัสปกติปิด เราจะใช้เป็นคู่สีแดง แต่ถ้าในใบงานกำหนดให้ limit switch ใช้เป็นหน้าสัมผัสแบบปกติเปิด เราจะใช้เป็นคู่สีน้ำเงิน นะครับเดี๋ยวเราจะดูแบบนี้นะครับก็คือแยกเป็นคู่เลยคู่สีแดงเป็นปกติปิดคู่สีน้ำเงินเป็นปกติเปิดนะครับอ่ะทีนี้ตัดภาพไปดูที่ใบงานครับ ในใบงานกำหนดให้ limit switch เอส หนึ่งจุดสาม ใช้เป็นแบบหน้าสัมผัสปกติ ปกติปิดนะครับปกติปิด คราวนี้ตัดภาพมาที่บนอุปกรณ์จริง ปกติปิดก็คือเราจะใช้เป็นสายไฟคู่สีแดงคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเวลาผมต่อวงจรนะครับก็คือต่อสายไฟเข้า limit switch เอส หนึ่งจุดสาม นั้น ขั้วหนึ่งขั้วสองเนี่ยก็คือสอง สองเส้นนี้ นะครับเราจะให้ขั้วไหนเป็นหนึ่งเป็นสองก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราเราเลยเพราะว่าอันนี้ไม่ได้มีหมายเลขระบุไว้นะครับสามารถต่อเข้าขั้วไหนก่อนก็ได้ นะครับอ่ะทีนี้กลับไปที่วงจร จากเดิมเมื่อกี้ที่เราได้ไล่ไว้นะครับ สายไฟที่ออกจากหมายเลขสี่ของสวิตช์ปุ่มกดนะครับให้ต่อไปที่ขั้วหมายเลขหนึ่งของ limit switch ก็คือตัวที่เราได้พูดไว้ก่อนหน้านะครับต่อเข้าขั้วหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งก็คือเราใช้เป็น เส้นไหนก็ได้เนาะมันมีอยู่สองเส้น นะครับเรากำหนดเองนี่เลย ถ้าหนึ่งเส้นนั้นเป็นเลขหนึ่งละเป็นขั้วหนึ่งละอีกเส้นหนึ่งที่เหลืออันนั้นก็จะเป็นขั้วหมายเลขสองของ limit switch นะครับ ทีนี้ต่อออกที่ขั้วหมายเลขสอง ออกจากขั้วหมายเลขสองของ limit switch นะครับในใบงานกำหนดให้ต่อไปที่คอยของรีเลย์ เค หนึ่ง นะครับรีเลย์ก็จะอยู่ที่กล่องนี้นะครับผมจะใช้รีเลย์ตัวด้านบนสุดเพราะว่ากล่องนี้จะมีรีเลย์สามตัวนะครับผมขอใช้เป็นตัวแรกก็คืออันนี้เป็นขั้วคอยนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมกันก็ด้านบนเป็นขั้ว เอ หนึ่ง เอ สอง อันนี้เป็นขั้วคอยของรีเลย์ส่วนขั้วด้านข้างถัดมาอีกสี่ชุดอันนี้เป็นชุดหน้า contact นะครับอ่าตอนนี้ต่อเข้าที่คอย เค หนึ่ง นะครับ โดยต่อเข้าขั้ว เอ หนึ่ง อันนี้จะมีบอกนะครับเป็น เอ หนึ่ง ออก เอ สอง ในใบงานออก เอ สอง แล้วต่อไปที่ขั้วลบ ขั้วลบของเราก็ต่อที่จุดนี้นี่เลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นการต่อวงจรลายที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อย ถัดมาเป็นการต่อลายที่สองในวงจรลายที่สองเริ่มต้นจากการ ต่อแหล่งจ่ายไฟมาก่อนหนึ่งเส้น หลังจากนั้นต่อเข้าหน้าสัมผัสของรีเลย์ เค หนึ่ง เมื่อกี้เราต่อคอย เค หนึ่ง ไปแล้วหน้าสัมผัสจะอยู่ตรงนี้ นะครับหน้าสัมผัสมีสี่ชุดเดี๋ยวเราใช้เรียงเลยนะครับใช้ชุดแรก แต่ละชุดมีสามขั้วนะครับจะมีขั้วหนึ่ง สอง สี่นะครับอ่ะตอนนี้ผมจะใช้ขั้วหมายเลขหนึ่งไอ้ขั้วชุดที่หนึ่ง นะครับก็จะมีเลขหนึ่ง สอง สี่ ในใบงานกำหนดให้เข้าขั้วหมายเลขหนึ่งครับเราสังเกตที่เลขได้เลยครับอันนี้คือเลขหนึ่ง ออกสองหรือสี่ไปเทียบในใบงาน ใบงานให้ต่อ ออกขั้วหมายเลขสี่คือขั้วนี้ หลังจากนั้นต่อไปจ้ำที่ขั้วหมายเลขสี่ของสวิตช์ เอช หนึ่งจุดสอง สวิตช์ เอช หนึ่งจุดสอง ก็คือตัวนี้ครับ จะมีขั้วสามและขั้วสี่อ่าในใบงานให้ต่อขั้วสี่นะครับเราก็จ้ำเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อลายที่สอง ต่อมาครับลายที่สาม เริ่มต้นก็คือต่อไฟจากแหล่งจ่ายหนึ่งเส้น แล้วต่อไปยังหน้าสัมผัสของรีเลย์ เค หนึ่ง ชุดต่อไป หน้าสัมผัสของรีเลย์ เค หนึ่ง เมื่อกี้ใช้ชุดแรกไปแล้วนะครับต่อมาใช้ชุดสองก็จะมีขั้วหนึ่ง สอง สี่เหมือนเดิมครับ ในใบงานลายสามนะครับหน้าสัมผัส เค หนึ่ง เราต่อเข้าที่ขั้วหมายเลขหนึ่ง ต่อเข้าหมายเลขหนึ่งออกหมายเลขสี่ครับในใบงาน ออกขั้วหมายเลขสี่ หลังจากนั้นในใบงานกำหนดให้ ต่อไปยังโซลินอยด์ วาย หนึ่งจุดสอง โซลินอยด์ก็จะอยู่ที่วาล์วควบคุมนะครับที่อยู่ในวงจรกำลังนะครับก็จะมีสายไฟให้เราอยู่แล้วก็จะประกอบไปด้วยสายไฟสองเส้นนะครับสีแดงกับสีดำสีแดงเป็นการต่อไฟเข้าโซลินอยด์สีดำเป็นการต่อไฟออกมานะครับในใบงานก็คือต่อเข้าก่อนเลยครับต่อเข้าที่ขั้วสีแดง ต่อเข้าโซลินอยด์เสร็จแล้วออกจากโซลินอยด์ครับก็คือเส้นสีดำในใบงานต่อไปที่ขั้วลบนะครับเราก็ต่อเข้าขั้วลบนี้เลย ก็จะเป็นการต่อวงจรลายที่สามนะครับเสร็จสิ้นแล้ว ถัดมาครับลายสุดท้ายลายที่สี่นะครับลายที่สี่เป็นการต่อหลอดไฟนะครับ เริ่มต้นนั้นเราจะทำการต่อไฟจากแหล่งจ่าย ก็คือจุดนี้หนึ่งเส้นก่อน หลังจากนั้นต่อไปที่หน้าสัมผัสของรีเลย์ เค หนึ่ง ครับรีเลย์ เค หนึ่ง ชุดต่อไปก็คือชุดที่สามละก็จะมีขั้วหนึ่ง สอง สี่เหมือนเดิมเลย ในใบงานกำหนดให้ต่อเข้าขั้วหมายเลขหนึ่ง ออกขั้วหมายเลขสี่ นะครับออกขั้วหมายเลขสี่ เสร็จแล้วต่อไปที่หลอดไฟนะครับ หลอดไฟหลอดนั้นกำหนดให้ใช้ที่นี่ได้เลยครับ ให้หลอดไฟคู่นั้นเป็นหลอดไฟคู่นี้ ของสวิตช์ตัวที่เราจะใช้งานนะครับ ก็ต่อเข้าหลอดไฟครับ ต่อเข้าแล้วก็อีกขั้วหนึงเป็นการต่อออก ในใบงานก็ต่อออกไปยังขั้วลบนะครับ เราก็ต่อไปที่ขั้วลบได้เลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการต่อวงจรนะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเป็นการสาธิตการทำงานของวงจรนะครับ ขั้นตอนในการทดสอบนะครับ เริ่มต้นก็คือ ทำการเปิดสวิตช์ที่หม้อแปลงนะครับ หลังจากนั้น ทำการเปิดสวิตช์มอเตอร์ของชุดต้นกำลังนะครับ ให้ทำงานก็คือจุดนี้ ตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่ง off นะครับ เปิดไปที่ตำแหน่ง on และทำการเปิดวาล์วด้านข้างชุดฝึก นะครับ ดันลง เมื่อพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการสั่งสตาร์ทวงจรที่สวิตช์ที่เราได้ต่อไว้นะครับ ก็คือสวิตช์ตัวนี้ นะครับทำการกดได้เลยนะครับ พอกดปุ๊บไฟติดเลย ลูกสูบทำงาน ลูกสูบเคลื่อนที่ออกไปชนลิมิตสวิตช์ ลิมิตสวิตช์ตัดการทำงานของวงจรทำให้ไฟดับ และกระบอกสูบเคลื่อนที่กลับอ่ะอีกรอบนะครับ กดสวิตช์ เอส หนึ่งจุดสอง หลอดไฟติดลูกสูบเคลื่อนที่ออก ไปชนลิมิตสวิตช์ลิมิตสวิตช์ตัดการทำงานของหลอดไฟ และตัดการทำงานของโซลินอยด์ด้วยเช่นกัน นะครับ เป็นผลทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่เข้า นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ กดสวิตช์ลูกสูบออก พอลูกสูบออกไปจนสุด ลิมิตตัดการทำงานของโซลินอยด์แล้วก็หลอดไฟลูกสูบเคลื่อนที่เข้า นะครับ การทำงานก็จะประมาณนี้ครับ